ถามยอดฮิตเลย
อ่า
คำถามยอดฮิตเลย
อืม
เลือกใครกัปตัน triple ไหม triple ได้ไหม
Triple ถ้า week นี้ดับ triple กัปตันแน่นอน แต่อยู่ที่ว่าจะไปฮาแลนด์หรือจะเป็นตัว diff ตอนนี้
เออ
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring.
สวัสดีครับพวกเรา False 9 นะครับ วันนี้เรากลับมา <coughs> อยู่ในหมวดออนไลน์ จะมาพูดถึงแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกฟุตบอล double game week ที่จะถึงนี้ดีกว่า
จริงๆจริงๆคือมึงต้องบอกความจริงมาเลยว่าจริงๆมึงจัดตัวไม่ถูกใช่ป่ะ เลยถึงขั้นว่า
เออใช่
ไลน์คุยกันมันไม่
ใช่ใช่เพราะว่า
จริงๆ
double game week เนี่ยมันเป็น
นี้ ได้ปวดหัว
double game week ที่สำคัญเว้ย แล้วก็ผมคิดว่าคนที่เล่นแฟนตาซีทุกคนเนี่ยน่าจะต้องโฟกัสกับ week นี้มาก ๆ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เป็น double game week ที่มีทั้งแมนซิตี้และลิเวอร์พูลเล่นพร้อมกัน
ก็เป็น double game week ที่น่าสนใจเพราะว่าทั้งตัวลิเวอร์พูลเองตัวแมนซิตี้เองก็ เป็นตัวยอดฮิตอยู่แล้วนะครับบางคนอาจจะจัดเต็ม6ตัวฝั่งละ 3-3 ไปเลยก็ได้แต่ว่าอย่าลืมว่า กับดักอยู่ใน week ถัดไปที่แมนซิตี้ก็จะเป็น blank game week
ลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูลจะเป็น blank game week ใช่
ใช่
ใครจัดล่อลิเวอร์พูลเต็มก็อาจจะต้องระวังตัวหน่อยอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่
พูดมาสั้นๆเลยกันถ้าสมมติว่า ลิเวอร์พูลแมนซิตี้เนี่ยอันเนี้ยใน double game week เนี่ย คิดว่ามีตัวไหน top บ้างในแต่ละตำแหน่งที่ควรจะต้องเลือก กองหน้าก่อนเลยก็ได้กองหน้าแผนกกองหน้า
ถ้ากองหน้าสำหรับผมนะ ถ้ากองหน้าถ้าให้เลือกก็จะมีฮาแลนด์แน่ๆยืนพื้น ตัวแบบตัวแบบแม่งทุกคนก็มี ตัวที่สอง
ถ้า เป็นฮาแลนด์มันคือแบบมันก็จะเป็นตัวที่เหมือนยืนพื้นทุกคน ใครไม่มีคือตกขบวน
ใช่ใช่ ถูกถูกแต่ถ้าให้เลือกตัวที่มัน diff นิดนึง แต่ว่าก็มี potential ใน Double Game Week ก็อาจจะเป็นดาร์วินนูนเยส อ่า
ดาวินนูนเยสเนี่ยนะ
เออ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะดาร์วินนูนเยสอ่ะถ้าทุกคลิปจะเห็นว่าดาร์วินนูนเยสนั้นยิงทิ้งยิงขว้างใช่ไหมแต่จริงๆแล้วอ่ะถ้าเข้าไปดูในค่า XG หรือค่าที่เขาดูกันว่าอยู่ใน Final Third และ มีส่วนร่วมกับเกมในแนวรุกเนี่ย ในดาร์วินนูนเยสถือว่าสูงนะ ทั้งยิงทั้งจ่ายโอกาสเข้าทำอยู่ในกรอบเขตโทษ อะไรอย่างเงี้ย แค่มันไม่สามารถพลิกจากค่า XG เป็นสกอร์ได้เท่านั้นเอง
ถ้าพูดอย่างนี้ลองถามแฟนลิเวอร์พูลดูว่า ดาร์วินนูนเยสนี้ยังไว้ใจได้อยู่หรือเปล่าคือถ้าส่วนตัวอาจจะ ไม่ค่อยเชื่อใจนูนเยสเท่าไหร่อาจจะไปทางอีวานโทนี่
อืม
อีวานโทนี่ก็มี double game week เหมือนกันเพราะว่าอาทิตย์นี้เบรนท์ฟอร์ดเองก็ มีโปรแกรมที่น่าสนใจเพราะว่า double นี่แหละ
อืม แต่ที่อีวานโทนี่
ก็อาจจะ อืม
อีวานโทนี่ผมมองว่าอีวานโทนี่โอเค เขาเป็นตัวที่เพิ่งกลับมาใช่ไหมแล้วก็ทำประตูได้เรื่อยๆแต่ผมว่าการมีส่วนร่วมกับเกมของเบรนท์ฟอร์ดเท่าที่ดูไฮไลท์นะ โทนี่จะมาแบบโป้งหายโป้งหายแต่ทั้งเกมไม่มีอะไรเลย ถ้าดูในไฮไลท์แบบลองยาวๆหรือดูทั้งเกมจะเบรนท์ฟอร์ดจะทรงประมาณเนี้ยแต่ตัวที่มีส่วนร่วมกับเกมเยอะอาจจะเป็นนิวโวเป
อ่า
ที่
อ่า
จ่ายบอลขึ้นไปทำเกมแต่แม่งไม่ค่อยยิงแต่หลังๆนี่ยิงเยอะละ
อ่ามาจับตั้งแต่นิโมเปจับมาจับคู่กับอีวานโทนี่ก็ดูจะยิงได้เยอะขึ้นแต่ว่า อุปสรรคของโทนี่มีอยู่อย่างหนึ่งคือ ทีมที่เขาเจอ ก็คือลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจอลิเวอร์พูลแล้วก็เยือนซิตี้ก็ไม่ใช่เกมที่หมูเลยเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่
แล้วถ้าสมมติว่าเป็นกองหน้าแผนกกองหน้าแต่ไม่ใช่ double game week มีใครน่าสนใจไหม
จริงๆที่ผมมองก็จะมี โอลิวัตกิน คือโอลิวัตกินอ่ะ
อ่าโอ ตัวท็อปตัวท็อปอีก
อาจ ใช่แต่ว่าในมองการมีส่วนร่วมกับเกมแล้วในส่วนของความคมอ่ะความสม่ำเสมออ่ะเขามีค่อนข้างเยอะ ผมก็เลยคิดว่าไอ้ตัวโอลิวัตกินอ่ะโอเคอยู่สำหรับตัวกองหน้าตัวที่สาม
แต่เกมที่แล้วเจอแมนยูเขาก็เงียบหายไปเลยทั้งเกมเลยนะ
วัตกินจะเป็นอย่างนี้มานัดหนึ่งหายนัดหนึ่งเว้ยถ้ามึงดู
ก็
stat จริงๆอ่ะมันจะมาแล้วก็ตุ้ม19แต้มแล้วก็หายมา2แล้วก็ตุ้ม10
อืม
21แต้มมันจะเป็นทรงนี้ตลอดเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีวัตกินคุณเตรียมตัว shuffle ได้เลยแมตต์ต่อแมตต์
ที่อย่างวัตกินเองที่น่าสนใจเพราะว่าเกมนี้เจอกับฟูลแลมเอง เนาะคือเจอฟูลแลมแล้วก็ถ้ามองในระยะยาวนะต่อไปเจอนอตติงแฮมฟอเรสต์
อืม
แล้วก็มีไปเยือนลูตันซึ่งก็ถือเป็น3 game week ที่ น่าจะสบายสำหรับโอเลวัตกิน แล้วถ้าเป็นอีกกองหน้าอีกตัวหนึ่งยอดฮิตเหมือนกันอย่างโดมินิกโซลันกี้อ่ะ
ใช่ โซโลกี้ก็โอเคครับเพราะว่าถ้าโซโลกี้เนี่ย แต่ว่ามันจะมีในช่วงที่ ไม่มีแต่มันไม่มี double game week ในแมตช์นี้นะแต่มันจะมี double game week ทีอะ
อ่า
week 28ซึ่ง ถ้าคุณเก็บ long term น่ะถึง28อ่ะ มันจะเจอทั้งเชฟยูทั้งลูตันก็คือหมูเลย
ข้ามไปแผนกกองหลังก่อนเลยไหม
เออได้กองหลังเลยอ่ะโกเลยอ่ะโกโก
โกเลยโกนะเนี่ยจริงๆอ่ะถ้าตัวเลือก double game week ก็จะมีโกของซิตี้ใช่ป่ะก็คือเอเดสัน
อืม
แต่ถ้าเป็นโกลิเวอร์พูลจะเป็นอาริซองเบเกอร์ใช่ป่ะ หรือถ้าเป็นโกของ
อืม
อย่างใครนะโกของเบนฟอร์ดเป็นมาร์คเฟเคน
เบคเคนอืม
มาร์คเฟเคนแต่ว่า ถ้าใครเลือกมาร์คเฟเคนเนี่ยก็จะได้ลุ้นเซฟเยอะหน่อย
ใช่
อาจจะไม่ได้ clean sheet
ใช่ ไม่ค่อยมี <laughs> ทีแต่ถึงเซฟจริงๆเซฟมันก็สำคัญถ้ายิ่งเซฟเยอะมันก็แต้มมันก็ไหลบวกหนึ่ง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 ไปเรื่อย
เอา คือถ้ามันเป็นทีมที่ยิงทิ้งยิงขว้างอย่าง แมนยูอย่างเงี้ยที่ยิงทิ้งยิงขว้างหรือใครนะเวสต์แฮมพวกเนี้ย วิลล่าเนี่ย ยิงทิ้งยิงขว้างพวกเนี้ยไอ้มาร์คเฟคเคนอาจจะแบบได้ประตูเยอะก็ได้นะแต่นี่พอดีว่านัดสองนัดนี้ดันไปเจอกับ
อืม
ไอ้
ลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้
นี่ด้วยดิ โอซิตี้ แต่ทำเป็นเล่นเพราะเฟคเคนเองอะครับ
ใช่
ถ้าย้อนกลับไปดูตอน เกมที่เปิดบ้านเจอซิตี้เมื่อ gameweek 23 คือ2 gameweek ที่แล้วเองนะ
อืมอืม
เกมนั้นอะซิตี้ชนะเบรนท์ฟอร์ด 3-1 แต่เฟคเคนวันนั้นอะเก็บไปทั้งหมด10คะแนน
อืม โห
10คะแนนทั้งนั้นที่โดนยิง3ลูกใช่ป่ะแต่วันนั้นอะเขามี1 assist เฟคเคนแอสซิสต์
อ๋อ อ๋อ อ๋อโยนยาวโยนยาว โกที่ไหนได้ assist คิดดูแล้วกัน
แล้ววันนั้นมี แม่งมีอีก12เซฟวันนั้น12เซฟล่อไป4แต้มนะเว้ย
โอ้โห
โอ้โหจัดโบนัสอีกเนี่ยแม่งมาเต็มเลยมาร์คเฟคเคนนะครับแต่ว่าอย่าโดนคะแนนระยะสั้นมันหลอกนะครับถึงแม้นัดที่แล้วมันจะเก็บ clean sheet กับวูฟนะแต่มันวูฟไง
ใช่ใช่ใช่มันไม่เหมือนกัน
มันชนะวูฟมาก็จริงได้ clean sheet มาเซฟไป5นะตอนเจอวูฟอะ
แต่ก็ด้วยราคาที่ค่อนข้างถูกก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ
โอ้ ผมก็น่าสนใจถ้าเป็นเฟคเคนเนาะถ้านะสมมติใครบอกว่าของดีคือของแพงก็เชิญอาริซงเบเกอร์อะไรเงี้ยครับน่าจะมีลุ้นมากกว่าเอเดซอนเนาะ
อืม อ่าอ่าอ่าแต่ก็มันก็มีจุดต่างตรงที่ว่าเบเกอร์บางทีอาริซงแม่งไม่ลง อย่าง
เออ
นัดก่อนหน้าเนี้ยเจอก็ไม่ได้ลงก็เลยเอ้าตกลงว่ามันพักเพื่อที่จะอะไรสักอย่างเพื่อที่มาเจอ double game week นี้หรือเปล่าก็ไม่รู้แล้วก็คล็อปคือแบบ เดาใจไม่ถูก
แต่ต้องเดานิดนึงเพราะว่า ลิเวอร์พูลเตะ2เกมติดคือ วันเสาร์นี้แล้วก็เจอกันอีกทีก็คือเป็นกลางสัปดาห์ เพราะว่าแล้วกลางสัปดาห์เนี่ยที่เขาต้องเจอกับลูตันเองอ่ะก็อาจจะมีโอกาสที่เก็บตัวด้วยก็ได้เพราะว่า
อืม
วันอาทิตย์เขาต้องแข่งคาราบาวคัพนัดชิงแล้วฉะนั้นฝั่งลิเวอร์พูลเองอ่ะมันมีเรื่องที่ต้อง concern เยอะคือเรื่องของตัวการพักตัวผู้เล่นด้วย
อืม
ที่ผ่านมาก็มีเทรนต์ที่เพิ่งเจ็บไปเนาะแล้วก็ซาร่ากำลังจะกลับมาอันนี้มาแผนกกองหลังเนี่ยกล้าเลือกลิเวอร์พูล2ตัวเลยไหมเป็นเฟอร์จิลฟันไดแอนดรูโรเบอร์สันอะไรเงี้ยหรือว่าโจโกเมสอะไรเงี้ย
ผมว่าในส่วนตัวเนี่ยอย่างที่ทุกคนน่าจะรู้ดีว่าเทรนต์อเล็กซานโดอาจจะลงไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากได้แบบ low budget จริงๆเลยไปโจโกเมสก็ได้แต่มันก็มีดาวรุ่งนู่นนี่นั่นเยอะอย่างแบดลี่อะไรเงี้ยที่เขา เข็นลงมาก็ทำผลงานได้ดีใช่ไหมอาจจะเป็นตัวสอดแทรกเพราะฉะนั้นน่ะตัวที่คิดว่า stable ที่สุดของเนลที่สุดของลิเวอร์พูลน่าจะเป็นวันได อ่าใช่ถ้าคุณอยากจะเลือกกองหลังลิเวอร์พูลซึ่งผมมองว่า
ฟันได
ลิเวอร์พูลมีโอกาสเก็บ clean sheet เยอะกว่าแมนซิตี้ แต่มันก็มีข้อเสี่ยงตรงที่ว่าลิเวอร์พูลนัดหน้าไม่ได้ลงคุณก็ต้องหาตัวที่มาทดแทนกันใน game week หน้าใช่ไหม
มันเป็นหลุมอยู่นิดนึง
ถูก
งั้นถ้าฉีกไปเป็นกองหลังอย่างกองหลังลูตันอย่างอัลฟี่ดอตตี้อ่ะ
ดอตตี้มันก็เติมดี เพราะว่ามันเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไร out of position มันไม่ได้เป็นตัวกองหลังจริง ๆ มันอาจจะเป็นกองหลังในคราบของ defender ในแฟนตาซีแต่จริงๆพอมันมาอยู่ใน line up ของลูตันนะมันเป็นเล่น 3-4-3 ซึ่งมันก็คือปีกดีๆนั่นแหละ ด้วยราคา 4.5 4.6 เงี้ยสำหรับดอตตี้เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มถ้ามันได้ไอตัว return มา ถูกปะ
คือแค่มีสัก assist หรือ2 assist เอง assist ละเกมเนี่ยก็น่าจะนั่นแหละแต่ว่าอุปสรรคเขานั้นก็คือของเขาคือเจอแมนยู
นะ
แหม
<laughs> มันตัก
กำลังมา
เออ
แล้วก็เยือนลิเวอร์พูลอาจจะทำอะไรไม่ค่อยได้นะแต่ถ้านอกจากพวกกองหลังที่เป็นพวก
เออ
double game week ก็จะมีพวกกองหลังอาร์เซนอลที่น่าสนใจ
ใช่ อย่างล่าสุดที่คนรีบซื้อกันมาก็คือเป็นกาเบรียลกาบันเยสของอาร์เซนอลใช่ไหมหรือวิลเลียมซาลิบาก็ดี
รัศมีแขหรือเปล่าหยิบมาผิดตัว
เออรัศมีแข
<laughs> พี่แขพี่แข
แล้ว ผมมองว่ากองหลังอาร์เซนอลเนี่ย ในปีเนี้ยเขาทำผลงานได้ดีทั้งซาลิบาทั้งกาบันเยสเพราะว่ามันมีโค้ช set piece โดยเฉพาะแล้วโค้ช set piece คนนี้เก่งมากมันทำให้อาร์เซนอลเนี่ยตั้งเล่นลูกตั้งเตะและได้ประตูอะเยอะที่สุดในพรีเมียร์ลีกในตอนนี้นะ
ก็ต้องเลือกหนึ่งแค่ซาลิบากับมากันเยสเอาใคร
ก็เลือกคู่แม่งเลยจบๆไป
เพราะว่าถ้าเลือกตัวใดตัวหนึ่งนะเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งจะยิง
กองหลัง ถูกถูก
<laughs>
แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำแต่ว่าไม่รู้จะถูกใจชาวช่องหรือเปล่าก็คือเคียร์ทิปเปียทิปเปียป่ะ
เป็นของ ไอ จะเป็นวอตแมนเหรอ อ๋อ <laughs> ที่ปีฮะ
ลูกรักลูกรัก
นึกว่า อ๋อนึกว่าสเวนวอตแมน
โอ้โหตัวมันแม่งก็โอเคแต่ว่าคือไม่ค่อยคือนิวนะอย่าไปคาดหวังกับ clean sheet นะเว้ยเพราะว่าแม่งไม่ได้แน่ๆช่วงนี้แต่มันจะได้ในส่วนของลูกไอ้พวกที่เป็น
เชีย
return กลับมาลูกของ set piece หรือไม่ก็เดี๋ยวนี้ก็คือ assist บ่อยนะเว้ยทิปเปีย 3-4 นัดหลังเนี่ย assist และยิงด้วยนะเพราะฉะนั้น
เขาเป็นเจ้าแอซิสต์อยู่แล้ว
เออแม่งกลับมาแล้วอ่ะทิปเปียคือแบบจากที่ฟอร์ม drop กระจายโดนด่าไม่รู้เท่าไหร่ตอนนี้มันก็พยายามทำตัวเองผลงานดีขึ้นมาแล้วก็เป็นตัวเลือกที่สำคัญเหมือนกันถ้าคุณอยากจะเลือกใน
อ่ะ มา
game week นี้
สามสามสามคำถามสุดท้ายแล้วอ่ะแผนกกองกลางฮะแผนกกองกลางสี่ตัวเลือกใครบ้าง
เพราะเจอบอร์นมัธ เดอะบอยแน่ๆเพราะว่าเดอะบอยมัน
เออมา
double game week
ยืนพื้นหนึ่งแล้วอ่ะ
ยืนพื้น
ตัวที่สองตัวที่สอง
ตัวที่สองจริงๆผมขอเลือก double game week ตัวแล้วกันก็คือเป็นฟิลโฟเดน
ฟิลโฟเดนเอาไม่เอาตัวลิเวอร์พูลหน่อยเหรอ
ลิเวอร์พูลเลือกสิเนี่ยกำลังจะบอกว่าตัวที่3เนี่ยควรจะเป็นอันนี้กำลังชั่งใจอยู่ระหว่างเดโก้โจต้ากับหลุยส์ดิอาซ
อ๋อไม่เอาพวกวัตารุเอนโดมันเนี่ย
ว้าย
เพราะว่าตอนนี้ค
ลงมาอาจจะได้แค่2แต้ม
นน่าจะโฟกัสไปที่เดียโก้โจต้าเยอะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งแคนดิเดตตัวกัปตันด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่เพราะอย่างที่บอก
เพราะว่า จากฮาแลนด์ก็มีโจต้ามีเดอะบอยโฟเดนพวกนี้แหละที่เป็นลุ้นว่าจะเป็นกัปตันทีมอะไรอย่างนี้
ตัว ใช่แต่ถ้าคุณอยากฉีกหลุยส์ ดิอาซก็เป็นตัวที่ตอบโจทย์เหมือนกันเพราะว่า หลายๆนัดที่ดูเกมลิเวอร์พูลมาเนี่ยดีอาร์สเนี่ยเป็นตัวที่ เข้าฮอตดีแล้ว แล้วก็อยู่ในเขตโทษบ่อยขึ้นไม่เหมือนแต่ก่อนที่อยู่แต่ปีก
แล้วถ้าตัวที่มันถูกลงมาหน่อยแต่ว่าไม่ได้เป็น double game week อย่างเงี้ยเลือกใครให้เลือกระหว่างริชาร์ลิซอนกับแอนโทนีกอร์ดอน
ถ้าให้เลือก2ตัว ถ้าให้เลือก2ตัว
ให้ตัวหนึ่งนะให้ตัวนึงเอากานาโชไปอีกตัวหนึ่ง
เลือกการ์นาโชสิเลือกการ์นาโชเลยไม่ต้องคิดมากเลย
กานาโช เจอลูตันเจอลูตัน
ใช่เจอลูตันแล้วถ้ามีแอนโทนีกอร์ดอนกับริชาร์ลิสันใช่ไหมริชาร์ลิสันโอเคแต่มันริชาร์ลิสันมันไม่ค่อยมีส่วนร่วมกับเกมมันอยู่ดีๆมันก็โป้งป้างยิงได้เลย
R9 นะเว้ย
แต่
R9 ริชาร์ลิซอน R9
เออใช่ไงแต่ว่าคือถ้ามีคนป้อนบอลมันดีๆอย่างแมดิสันกลับมาเงี้ยก็โอเคมันก็มีโอกาสที่จะทำประตูได้แต่ผมมองว่าริชาร์ลิสันถ้าเทียบกับแอนโทนีกอร์ดอนเนี่ย แอนโทนีกอร์ดอนมันได้ทั้งยิงทั้งจ่าย มันก็เปอร์เซ็นต์ที่มันจะได้แต้มมันสูงกว่าไงแต่ประเด็นของแอนโทนีกอร์ดอนมีอย่างเดียวก็คือว่า
อ่า งั้น
ตอนนี้วิลสันเจ็บไปแล้ว อีซักยังไม่หาย
อ่า
อาเมรอนก็ยังไม่มามันยังไม่มานี่คือฟอร์มนะยังไม่มา
อ่า
ก็ต้องพึ่งก็ต้องพึ่งฮาวิบานพึ่งที่หายกลับมา
อ่า อ่าคำถามยอดฮิตเลย
อ่า
คำถามยอดฮิตเลย
อืม
เลือกใครกัปตัน
กัปตันถ้าให้เลือกตอนนี้นะ
อืม
จะเป็นฮาแลนด์เพราะว่าความเร็วของเขาอ่ะแล้วก็มีจุดโทษในมือ
triple ไหม triple ได้ไหม
triple ถ้า week นี้ดับ triple กัปตันแน่นอนแต่อยู่ที่ว่าจะไปฮาแลนด์หรือจะเป็นตัว diff ตอนนี้
อ่า
ถ้าให้ตัดสินใจตอนเนี้ยยังเป็นฮาแลนด์อยู่
โอเคคิดเหมือนกันเพราะอยากได้เป็นฮาแลนด์แล้วเป็น triple กัปตันด้วยเพราะว่ากลัวตกขบวน คิดแบบคนธรรมดาคิดแบบคนธรรมดาคือกลัวตกขบวนแล้วต้อง
อ๋อ
triple กัปตันฮาแลนด์แต่ถ้าสมมติว่าใครอยากได้ตำแหน่งฉีกๆไปอาจจะต้อง มีอยู่สองอย่างนะไม่ฉีกก็ร่วงเลยนะ
เออ
อาจจะต้องไป triple กัปตันพวกเดียโก้โจต้าหรือฟิลโฟเดนแทนพวกนี้
อืม
หรือฉีกสุดเลยก็ไป triple กัปตันอีวานโทนี่
อืม
เพื่อ
อีวานโทนี่ก็โอเคนะมีจุดโทษในมือ
อืมเผื่อฟุกอ่ะขอ
แต่ถ้า อันนี้ของคุณใช่ไหมที่เป็นกัปตันที่ตัวฉีกนะของผมจะขอเลือก
อ่าอ่า
หนึ่งขอเลือกสองตัวแต่ว่าไม่ใช่ตัว
อ่า
double game week นะ จะเป็นบูกาโยซาก้า
ซาก้า
เพราะเขาเพราะเขาเจอเบอร์ลี่
ทีนี้นอก เจอใครวะเนี่ย
เบอร์ลี่เบอร์ลี่
อ๋อนอกจากเบอร์ลี่
เออเบอร์ลี่ก็หมูแน่นอนและฟอร์มอาร์เซนอลตอนนี้ดุขนาดเวสต์แฮมยังโดนไป6เลยเบอร์ลี่ก็น่าจะเรียบร้อย
เบอร์ลี่ไม่ไว้ใจแวงทองกัมปานีหน่อยเหรอ
ไม่ได้อ่ะไม่ไหวอ่ะแมนก็ลีกโอเคแหละก็เล่นเล่นบอลสวย
ถ้ากูเป็นกอมปานี ถ้ากูเป็นกอมปานีกูลงมาเล่นเองไอ้เหี้ยกองหลังนี้
อ่ะแล้วให้อีกตัวหนึ่งฉีกอีกตัวหนึ่ง ขอนาธานอาเก้
อ๋อพี่เอก
ได้เพราะว่าอย่างที่บอกคือว่าโอเคเชล คือความเหนียวแน่นของแมนซิตี้เวลาเล่นในบ้านนะมีค่อนข้างสูงถึงแม้ว่าจะเจอกับแมนซิเจอกับเชลซีก็เหอะแต่ผมว่า
อืม
อาเก้อะ มันจริงๆกองหลังมันมีเยอะใช่ไหมแต่จริงๆไอ้กาดิโอเจ็บไปแล้วเพราะฉะนั้นอาเก้มีโอกาสเปอร์เซ็นต์ที่จะลงอะสูงแล้วมันชอบขึ้นมาหม่ง
อืม
ในจังหวะที่ ท้ายๆเกมอะอาเก้มันจะอยู่แบบแล้วก็หม่งได้ทุกทีเลยเพราะฉะนั้นน่ะก็มีสิทธิ์ที่จะได้ return กลับมาเหมือนกันสำหรับ ลูกยิงของอาเก้
อ่า แล้ว
อืม
คิดว่ายังไงกับไอ้เนี่ยโคพาเมอร์ที่ตอนนี้คนน่าจะถือเยอะๆอาทิตย์นี้อาจจะต้องทิ้งหรือเปล่าหรือว่าอาจจะต้องเลือกว่าทิ้งหรือว่าจะเก็บไว้อย่างนี้ไหม โคพาเมอร์เก็บไหม
ผม จริงๆอ่ะถ้าเชลซี game week หน้ามัน blank ใช่ไหม
เออ
แล้วหลังจากเนี้ย ตัว fixture มันก็จะเริ่มไม่ค่อยดีแล้วสำหรับโคพาเมอร์ถ้าให้มองส่วนตัวนะตอนเนี้ยผมอยากเก็บไว้อยู่เพราะว่า อย่าไปเสียดายนะว่าซื้อมาตอนถูกแล้วขายแพง
เออ
คือแต่ถ้า fixture ไม่ดีมันก็ยอมปล่อยถ้า
ปล่อยปล่อย
คุณเอาพาเมอร์ออกอ่ะเอากานาโชเข้าดีกว่า
อ่า
ให้แลกกัน
เออ เอาอาจจะเอาโคพาเมอร์ไปสมทบทุนเพื่อซื้อโจต้าอะไรเพิ่มอะไรอย่างนี้
เออใช่
ประมาณนั้นแล้วอย่าลืมว่าอย่างที่บอกว่ามันต้องมองระยะยาวสำหรับเกมนี้เนาะเพราะว่ามันมี double game week ก็จริงแต่ว่าหลุมพรางรออยู่อาทิตย์ข้างหน้าเลย
ถูก
เออก็อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับแฟนตาซีนะที่เราคุยวันนี้สรุปเลยคิดว่า อ่ะ เอาวัดกันเนี่ย3ตัวกองหน้า แข่งกันเดี๋ยว2คนผมอะกองหน้า3คน
มา
กองหน้า3คนนะผมเอา เออร์ลิงฮาแลนด์อีวานโทนี่แล้วก็ลัสมุทฮอยลุน
อือหือ
ซื้อใจฮอยลุนยิงต่อเนื่อง
เออแต่มันยิงเยอะจริงช่วงนี้
เอาอะไรมึงอะไร อ่ะ 3ตัว
การถ้าของผมก็จะเป็น เอาเหมือนกันหนึ่งตัวแล้วกันก็คือมี
อ่า
ฮาเลนเออร์ลี่ฮาแลนด์หนึ่งตัวที่เหมือน
ฮาแลนด์เอากันแน่ๆอ่ะ
ตัวที่สองผมเลือกดาร์วินนูนเยส
อุ้ยฉีก
ไม่แน่ไม่แน่ดาร์วินนูนเยสอาจจะทำเซอร์ไพรส์ก็ได้ใครจะไปรู้มันผีเข้าผีออกวัดไม่ได้อีกตัวหนึ่งคือโอลิวัตกิน
เอ้ย อ่า
เพราะว่าโอลิวัตกินเจอฟูลแลมมันอาจจะแบบเป็นช่วงที่มันต้องกลับมาแล้วอ่ะแล้วก็มันอยู่ใน position ที่มีโอกาสยิงประตูแต่มันแค่ยิงไม่ได้เท่านั้นเองสำหรับ โอลิวัตกินอ่ะผมก็มองว่า
เดี๋ยวกูใส่แบรนด์เลโน่สวนเลยเซฟ
<laughs> อ่ะลองดูลองดู
โอเคก็นี่ก็เป็นแฟนตาซีที่เดี๋ยว คงได้รู้กันเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้ลุ้นเป็นครั้งแรกที่มาอัดเกี่ยวกับ
ครับ
fantasy football เนาะที่
ครับ
ยังไม่เคยอัดเรื่องนี้เลยแต่จริงก็เล่นกันมานานเป็น10 ปีแล้วเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เล่นกันมาเป็น 10 ปีก็เป็นหัวข้อที่น่าสนใจกันเดี๋ยวไว้ลองดูเดี๋ยวคราวหน้าเผื่อมาจัดทีมกันใหม่นะครับ
ทีม
โอเคครั้งนี้ประมาณนี้ก่อนครับ
ครับเจอกันครับ
ครับ
Wake up in a bar, I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't